ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Excel Tutorial นะครับ นะสำหรับวันนี้นะฮะ จะนะครับนำเสนอ ตัวอย่างการใช้ countif ใน Excel นะครับ เป็นการนับ จำนวนนะ เป็นการนับจำนวนแบบมีเงื่อนไขนะครับผม ในที่นี้ขอเสนอแค่หนึ่งเงื่อนไขก่อนนะครับ นะครับผมจะมีนะตัวอย่างชุดของข้อมูลนะฮะอยู่ในตารางนี้นะฮะ เป็นชุดของข้อมูล ที่จะมีทั้งตัวเลขและก็ตัวอักษรนะอยู่ในข้อมูล นะครับแล้วก็ มีนะครับ ตัวแบบการคำนวณมาให้นะฮะ โดยใช้สูตรนะครับ countif ในการนับข้อมูล นะครับผม ซึ่ง ฟังก์ชัน countif นี้จะมีนะครับ การใช้อย่างนี้คือนะฮะ ก็ countif วงเล็บเปิดแล้วก็ จะมีช่วงของข้อมูลนะครับ แล้วก็ตามด้วยคอมมาแล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขแล้วก็ วงเล็บปิดนะครับผม ง่ายๆแค่นี้เองครับ ตามตัวอย่างที่ผมคำนวณเนี่ยจะออกมาตามนี้นะฮะที่ผมทำไว้แล้ว ให้ดูตามนี้ นี่คือส่วนของค่าที่ นับออกมานี่คือเงื่อนไขที่นับ คือให้นับ นะฮะตัวนี้ก็คือ ให้นับ เลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง ในตารางนี้นะ ในช่วงของข้อมูลเนี้ย ว่ามีเลขหนึ่งอยู่กี่ตัวซึ่งมันนับออกมาสี่ตัวครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับก็สี่ตัวพอดี เลขสองช่องนี้คือนับเลขสองนะครับในตารางเดิมนะครับ ถ้าเป็นเลขสองก็ มีหนึ่ง สอง สามตัวนะ นอกจาก จะใส่เงื่อนไข ที่เป็นนะ ตัวเลข แล้วยังสามารถใส่เงื่อนไขที่เป็นตัวอักษรได้ สมมติตัวนี้มีตัวอักษรนะครับก็คือมีกขคดูนะครับก มาดูคอควายก็ได้คอควาย ถ้าคอควายมีนับแล้วจะมีอยู่สามตัวนะ มาดูคอควายกันนะครับคอควายจะมีกี่ตัวมานับดู หนึ่ง สองครับ สามตัวจะมีคอควายอยู่สามตัวครับ นอกจากนี้ยังใส่เงื่อนไขนะครับ มากกว่าน้อยกว่า ได้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้นะครับ หรือ ไม่เท่ากับก็ได้คือมากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าและก็น้อยกว่าได้นะครับ ก็คือไม่เท่ากับนั่นเอง นะครับ เรามาดูการใช้กันนะครับ การใช้สูตรกันนะครับมีเท่ากับเข้าไปนะครับ เท่ากับแล้วก็พิมพ์ C O U N T I F Q L E ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ เลือกช่วงของข้อมูลครับ ช่วงของข้อมูลแล้วก็เลือกครอบให้หมดแล้วครับ ช่วงของข้อมูลครอบให้หมดนะฮะ แล้วก็ตามด้วยคอมมาครับ แล้วก็เงื่อนไข เงื่อนไข เงื่อนไข ตัวนี้เราจะพิมพ์เอาเลยก็ได้ หรือ จะเลือกอ้างอิงไปยังเซลล์ก็ได้ นะครับ ตัวนี้ผมจะ เลือกอ้างอิงไปในเซลล์คือเซลล์ I นะครับ ไอ หก นะฮะ แล้วก็ enter ครับ นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเท่ากับ C O U N T I F วงเล็บเปิดนะครับ ช่วงนะครับ คอมมา และก็เงื่อนไขก็ตกลงนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับที่เป็นเครื่องหมายกว่าน้อยกว่าก็เหมือนกัน เท่ากับ C O U N T I F L E วงเล็บเปิด นะครับ ช่วงของข้อมูล คอมมา แล้วก็เลือก เซลล์ที่อ้างอิงไปก็คือน้อยกว่า แปด นะครับ น้อยกว่า แปด มีอยู่ สิบเอ็ด ตัว นะครับ เรามานับดูว่า ตัวที่น้อยกว่า แปด จะมีอยู่กี่ตัว นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ น้อยกว่า แปด จะมี สิบเอ็ด ตัว ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง ครับสมมติว่าเรา ไม่ใช้การอ้างอิงไปยังเซลล์ เราจะพิมพ์เอาเองก็ได้ เราจะพิมพ์จำนวนหรือจะพิมพ์เงื่อนไข เข้าไปเลยก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องอ้างอิงจากเซลล์ก็ได้ครับ มาดูกันนะครับ เท่ากับ C O U N T L E นะครับ เลือกช่วงข้อมูลครับ คอมมาครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปสมมติว่า จะ นับเลขหนึ่ง ว่ามีเท่าไหร่ วงเล็บปิดแล้วก็ enter ครับ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เท่ากับ count นะครับก็ if นะฮะ ดับเบิลคลิกแล้วก็เลือกช่วงของข้อมูลครับ คอมมานะฮะ แล้วก็ พิมพ์ลงไปเลยครับ ใส่ฟันหนูเข้าไปด้วยนะครับ วงเล็บปิดแล้วก็ enter ครับ ก็จะได้มีค่าเท่ากัน นะตัวนี้เหมือนกันครับ จะเป็นตัวอักษรเป็นตัวอักษรก็เหมือนกันครับ เท่ากับ C O U U N T countif ครับ เลือกช่วงของข้อมูลครับ คอมมาครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ คอควาย ก็ enter ครับ อ่าพิมพ์ผิดนะครับคอควายคอควายนะครับ ไม่ใช่ คอควายก็มีอยู่สามตัวก็ตรงกันครับสามตัว นะง่ายๆแค่นี้การใช้ countif แบบมีเงื่อนไข ซึ่งกรณีนี้กรณีนี้นะครับ มีเงื่อนไขเดียว มันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ นะครับ มี การนับแบบมีเงื่อนไขแต่มีสองเงื่อนไขขึ้นไปนะครับ หรือว่าหลายเงื่อนไขนั่นเอง นะเราเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ